ก่อนที่ทุกๆคนจะไปรับชมคลิปนี้ อยากให้ทุกคนมาเล่นเกมด้วยกันนิดหนึ่งครับ หากพูดถึงคำว่าตอแหล คุณกำลังคิดถึงใครที่ตอแหลที่สุดเท่าที่คุณเคยรู้จักมา ผมให้เวลาพวกคุณ3วินาทีในการนึกถึงคนคนนั้น หมดเวลาครับ อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้จนจบแล้วเรามาดูกันว่า คนที่คุณคิดว่าตอแหลที่สุดนั้นยังเป็นคนเดิมในใจคุณอยู่หรือเปล่า
มั่นใจไหมว่าบักห่านี่แฮก
ผมคิดว่าผมมั่นใจแต่ว่าผมก็ยังเอะใจเพราะมันเป็นเพื่อนผมอะผมไม่รู้ว่ามันจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรครับพี่
และก่อนที่เราจะไปดูคลิปอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อของคนที่คุณคิดว่าตอแหลที่สุดให้ทุกๆคนได้อ่านกันด้วยนะครับ และถ้าดูคลิปจบแล้ว ชื่อของคนคนนั้นยังเป็นชื่อเดิมอยู่หรือเปล่า
กูทักหามึงตลอดไอ้เหี้ยกูทักหามึงตลอดมึงไม่ว่างตลอด
กูไม่ได้เอาไปครับพี่
อ้าวไอ้มึงไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
ใครจะไปรู้แม่มึงอาจขายก็ได้บักตา
และถ้าทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องของเราไปชมกันเลยครับ
ผู้เสียหายแต่ละคนเนี่ยมีแต่คนหล่อๆเว้ยเดี๋ยวนี้แม่งศิลปินเกาหลีอินเทนจริงๆรับหน่อยครับผมรับหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับน้อง
เก่งครับ
เก่งใช่ป่ะอายุเท่าไหร่ครับจากจังหวัดอะไรครับ
14ครับลพบุรีครับ
14ลพบุรีไหนมึงมีอะไรน้องเก่งว่ามาดิ
ผมว่าเพื่อนผมแม่งแฮ็ก ID ผมอะพี่
ยังไงวะ
ก็คือผมส่ง ID ฝากมันขายครับแล้วพอผมมาผมก็โดนแฮ็กเลยครับผมทัก
เก่ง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 ถอดแมสได้ไหมแล้วก็พูดชัดๆได้ป่ะเพราะว่าเหมือนกับพอมันมีแมสแล้วมันเสียงมันซับว่ะ
ผมทักไปถามมันมันก็เหมือนไม่อยากตอบอะครับพี่ถามไปมันก็บอกว่าไม่ว่างตอนแรกผมก็ไม่คิดอะไรผม
ส่งรหัสให้มันตอนกี่โมงที่ว่าส่งรหัสให้มันอันนี้คือฝากมันขาย
ครับประมาณ5 โมงครับ
5 โมงเย็นของวันวันหนึ่งแล้วพอเช้าวันต่อมาคือผ่านคืนนั้นคืนเดียวก็ถูกแฮ็กเลย
ครับ ใช่ครับ
มั่นใจไหมว่าบักห่านี่แฮ็ก
ผมคิดว่าผมมั่นใจแต่ว่าผมก็ยังเอะใจเพราะมันเป็นเพื่อนผมอะผมไม่รู้ว่ามันจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรครับพี่
คำถามก็คือว่าเราไม่เคยส่ง ID นี้หรือรหัสอันเนี้ยให้กับใครหรือมีใครที่รู้รหัสนี้หรือมีใครเล่นนอกจากเราถูกต้องป่ะเราเป็นคนเดียวที่รู้
ไม่มีแน่นอนครับ
นั่นแปลว่าไม่มีใครรู้เลยนอกจากเก่งคนเดียว
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ปักใจเชื่อว่าบักห่านี่แหละน่าจะแฮกเก่งไปเพราะว่าเก่งไม่เคยส่งให้ใครมาก่อนแล้วพอส่งให้มันเช้าวันต่อมาเลยตื่นเช้ามารู้ตัวเมื่อไหร่
วันต่อมาก็ประมาณ11 โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือประมาณเช้าของอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับเช้าๆเลยครับ
ไหนมีหลักฐานมาเปิดข้อมูลให้ดูหน่อยสิอยากเห็นแชทอะที่คุยกันมีป่ะมีข้อมูลอะไรป่ะ
เนี่ยครับเอาตั้งแต่แรกเลยไหมครับ
โอ้คุยกันเยอะเลย
ใช่ครับผมทักไปมันไม่ว่างตลอดเลยครับ
รู้จักกันยังไงกับเพื่อนคนนี้รู้จักกันได้ยังไงครับ
ก็เรียนด้วยกันนี่แหละครับ
อันนี้คือก็บอกว่าคือเฮ้ยวันนี้ 17:00 นอนเล่นเกมไหมอันนี้ไม่เกี่ยวสิเอาช่วงที่มันโดนโกงดิก็คือว่าอะไรเนี่ยคุยกันหมักคุยเข้ามาเข้าเกมมาแล้วก็มีการโทรคุยกันโทรคุยไปประมาณ
เนี่ย ผมส่ง
2-3 นาทีแล้วก็ส่งรหัสให้คุยอะไรกัน
ก็คุยเรื่องเกมเนี่ยแหละครับ
อ๋อคือเล่นเกมด้วยกันนั่นแปลว่าเป็นเพื่อนที่เรากับมันเล่นเกมด้วยกันเป็นปกติทุกวันก็มีการเล่นกันด้วยกันปกติอยู่แล้วเป็นภาษาเพื่อนกัน
ใช่ครับผม เราก็เล่นด้วยกันทุกวันครับ
แล้วก็เหมือนกับคุยกันว่าโอเคยังไงทำไมอยู่ดีๆถึงส่งรหัสให้มันเอารหัสนี้ส่งให้มันเรื่องอะไรอ่ะ
ครับก็ผมจะฝากมันขายนี่แหละครับพี่ว่าแบบเพื่อนผมไอ้เนี่ยมันก็แบบเออมันทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วมันขายมันอะไรผมก็เลยฝากมันขายไง
อ๋อคือบักห่านี่มันก็ทำเกี่ยวกับซื้อขาย ID เกม Free Fire อยู่แล้วเก่งก็เลยจะไปฝากไอเนี่ยเพื่อนชื่ออะไร
ไอ้วิกครับ
วอแหวนสระอีคอควายวิก
ครับใช่ๆ
โอเคไอวิกเนี่ยคือคนที่คิดว่าเป็นคนร้าย
ใช่ครับ
ไอวิกเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่เอา ID เราเนี่ยจะไปขายให้เก่งก็เลยฝากเขาขายฝากไปตอนช่วง5
ใช่ครับ
โมงเย็นวันต่อมาประมาณเที่ยงประมาณเย็นก็รู้ตัวว่า ID นี่ถูกแฮ็กไปแล้ว
ครับ
มีการส่ง ID ให้กัน2ชั้นเพื่อนขอ2ชั้นเก่งก็เลยส่ง2ชั้นให้มันเฮ้ยกูฝากด้วยกูไปนอนละอ๋อพอส่งปุ๊บก็คือนอนเลย
ครับ
เคไปนอนมึงขายเท่าไหร่วะ 2.5 ถึง 3K แม่กูด่าแล้วไปแล้วนะ เคฝันดีหำก็มีการพูดคุยกันปกติไม่ได้มีอะไรดูน่าสงสัยหรือดูมีอะไรดูมีพิรุธหรือผิดปกติเลื่อนต่อเลยครับID กูเป็นไงบ้างวะอ๋ออันนี้คือวันต่อมาวันต่อมาคือวันอังคารเวลา
อันนี้
17.42 น.
อันนี้
ID กูเป็นยังไงบ้างวะก็มีการถามไปปรากฏว่ามันก็ตอบอีกทีนึงประมาณ20นาทีต่อมาอ๋อแต่ว่าจริงๆคือลองเข้าตั้งแต่เช้าแล้วก็รู้แล้วว่ามันแฮ็กใช่ป่ะรู้แล้วว่ามันถูกแฮ็กไปแต่เพิ่งจะทักมาหามันตอนเย็น
ครับผม
แป๊บหนึ่งมึงกูไม่ว่างมาหาเพื่อนเก่าเอาค่อยคุยกันไปละอ๋อปัดเลยว่ะเฮียคือไม่สนใจเลยคือพยายามจะถามถึง
ครับอันนี้ผมทักเลย
ID เป็นยังไงบ้างวะ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะ
ผมก็ทักไปเรื่อยๆเลยครับทุกๆวันอะ
ไหนๆข้างบนนี้เข้าไปข้างบนนี้ขึ้นไปข้างบนนี้ไม่เห็นมีข้อความที่บอกมันเลยว่าถูกแฮ็กสรุปแล้วเรารู้ตัวหรือยังไม่รู้ตัวหรือยังไง
ผมโทรไปหามันช่วงเที่ยงครับ
ไม่เห็นมีข้อความว่าโทรหาเลย
ผมโทรไปทาง LINE ครับ
อ๋อโทรไปทางอื่น
ใช่ครับไม่ได้โทรทาง
ก็คือนั่นแปลว่าตั้งแต่รู้ตัวช่วงเที่ยงว่าถูกแฮ็กเนี่ยเอาใหม่นะเรียบเรียงไทม์ไลน์ใหม่นะเรียบเรียงที่มาที่ไปใหม่นะเก่งส่งรหัสให้กับเพื่อนที่ชื่อวิกตอน5 โมงเย็นของวันหนึ่งแล้วพอวันต่อมาประมาณเที่ยงเก่งเนี่ยก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยถูกแฮ็กก็เลยโทรหาไอ้เพื่อนที่ชื่อว่าวิกเนี่ยว่า ID ถูกแฮ็กนะไอ้วิกก็พยายามมีการเบี่ยงบ่ายปัดนู่นปัดนี่พยายามตัดสายแล้วไม่คุยพยายามคุยจบสนทนาแบบเร็วใช่ไหมไม่ค่อยคุยต่อ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคอ่ะแล้วก็มีการทักมาหาช่วงเย็นอีกทีนึงนั่นแปลว่าก่อนหน้านี้มึงโทรคุยกันแล้วตั้งแต่ตอนช่วงเที่ยงที่รู้ตัวว่า ID ถูกแฮ็กแล้วเก่งเนี่ยก็ติดต่อกลับมาอีกทีนึงหาไอ้วิกเนี่ยตอนช่วงเย็นคือทักเข้ามาเป็นไงบ้างว่า
ใช่
ID โอเคอ่ะต่อเลยครับ ID กูยังไงวะมึงเฮ้ยอย่าหายดิเอาไอ้ที่มันไม่ตอบตั้งแต่วันอังคารวันพุธมาอีกมันก็ไม่ตอบอีกว่าไงกูไม่ว่างอยู่กับพี่มาตอบกูด้วยแล้วมันส่งอะไรมามันลบข้อความอ่ะ
อันนี้คือมัน อันนี้ผมดูไม่ทันครับ
มึงจะว่างตอนไหนแล้วมันส่งอะไรมาเนี่ย
ผมทักมันทุกวันเลยพี่มันไม่ว่างตลอดเลยอะ
กินข้าวอยู่อ๋อส่งรูปว่าแดกข้าวมากำลังกินข้าวอยู่ไม่ว่าง ID กูยังไงเนี่ยมึงทักหามันทุกวัน10 โมง6 โมง3 ทุ่มมึงตอบกูหน่อยดิวะมึงจะหายแบบนี้ตลอดไม่ได้นะเว้ยวิกอะไรวะไม่รู้รำคาญว่ะมีรำคาญด้วย ID กูนะไอสัตว์รำคาญเหี้ยอะไรมึงตอบดิกูไม่ว่างไม่เข้าใจเหรอมึงไม่ว่างตลอดเบยว่างมากก็ไปล้างจานไปเอาไอ้เหี้ยอะไรวะโอ้โหมาทรงนี้มันแฮกแล้วถ้ามาทรงนี้มันแฮกแล้วคือในความเป็นจริงเนี่ยโดยหลักความเป็นจริงแล้วคนเราถ้ามันเป็นเพื่อนกันอ่ะมันมีความเป็นห่วงเป็นใยอ่ะมึงไม่ได้เอาจริงๆอ่ะมึงก็ต้องโทรคุยพยายามช่วยในการหา ID พยายามตาม ID ดีวะแต่นี่มึงพยายามเบี่ยงบ่ายพยายามปัดพยายามหนีพยายามไม่คุยพยายามทำเป็นไม่รู้เรื่องซึ่งรหัส ID บักหาเก่งส่งให้มึงไปแล้วไอ้ควายอ้าวไอ้สัตว์อย่าเปลี่ยนเรื่องดิวะ ID กูแพงนะแล้วโอ้มันแล้วเลยเหรอมันแล้วแต่เลยเหรอคืออันนี้คือมันเหมือนมันแสดงตัวแล้วนะว่ามันเป็นคนแฮกนะเนี่ยอะไรโท หาไม่รับโทรหาไม่รับ
ผมโทรไปแล้วครับมันไม่ว่างอะไรของมันไม่รู้เต็มเลย
โอ้โหฟังไม่รู้เรื่องเหรอมีอีกไหมไหนเลื่อนไปเรื่อยๆดิบักควยโอ้ทักหาทุกวันคุยกันตลอดเลยบักสันดานท่อระบายน้ำคุยอะไรบักสลัมก็ยังดูคุยหยอกล้อเล่นกันอยู่นะพรุ่งนี้มาคุยกับกูให้จบอ้าวแล้วอยู่โรงเรียนเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อ้าวแล้วอยู่ลพบุรีเนี่ยชัวร์ไหมมันอยู่ลพบุรีจริงไหมแล้วมึงไม่ไปถามมันที่บ้านวะไม่ไปหามันที่บ้านว่าจังหวัดเดียวกัน
คือบ้านมันไกลจากผมนะวัน30-40 โลเลยอะพี่มันไปไม่ได้
อ๋อ
แต่รู้ว่าอยู่จังหวัดเดียวกัน
แต่หลักฐานโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แค่นี้ก็ชัดเจนแล้วใช่เรื่องไหมเอาของคนอื่นไปแล้วไม่เอาคืนพ่อแม่มึงตระกูลมึงไม่สอนเหรอกูไม่โอเคไอ้สัตว์เสือกเรื่องกูเอาแล้วก็สั่งข้อความมาก็ยกเลิกมึงเอาไงและนี่ก็คือข้อความสุดท้ายว่ามึงเอายังไงแล้วก็ไม่ตอบเหมือนเราพยายามคุยแล้วมันก็คุยไม่รู้เรื่องเอาง่ายๆพยายามส่งข้อความไปทักไปหาไอ้เหี้ยนี่ก็พยายามปัดติดนู่นติดนั่นติดนี่วุ่นวายติดหลายอย่างภาระเยอะโอ้โหสุดยอดเลยว่ะดึงกลุ่มดิดึงกลุ่มดิ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ เอามันเข้าโทรแล้วครับ
ดึงมันเข้ากลุ่มมาดิพี่ขอลองคุยดิสวัสดีครับน้องวิกพี่แก๊สนะครับจากช่อง GAZ X2 ครับผมเดี๋ยวเราโทรกลุ่มนะเราโทรกลุ่มนะลองโทรกลุ่มดู
ครับ ครับ
อันนี้วิกปะเนี่ยวิกโหล
ครับผมวิกครับ
อ๋อน้องวิกครับพี่แก๊สนะครับ
อ๋อครับ
เรื่อง ID ของเพื่อนที่เขาฝากเราขายเนี่ยครับสรุปยังไงน้องวิก
ไอดีกูอะไอ้เหี้ย
ฝากขายเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้เข้าเลย
แล้วทำไมมึงพูดอย่างงี้วะไอ้เหี้ยก็มีมึงคนเดียวที่รู้ป่ะ
เอ้าบอกคุยกูยังไม่เข้าอะไรเลยกูยังไม่ยุ่งอะไรกับไอดีมด้วยซ้ำ
เอาแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงวะกูให้มึงคนเดียวอ่ะก็ต้องมีมึงคนเดียวสิวะที่รู้ว่าใครจะไปรู้ว่ามึงบ้าเหรอไอ้ควาย
เขาก็อาจจะเล่นโทรศัพท์มึงก็ได้บักสาด
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยมึงเอาดีๆไอ้เหี้ยกูเพื่อนมึงนะเว้ย
วิกอย่างนี้คือไอ้เก่งเนี่ยมันส่ง ID ให้วิกแล้วเช้าวันต่อมามันก็ถูกแฮ็กเลยมันจะเป็นคนอื่นได้ยังไงนอกจากมึงวะวิก
พี่แต่ผมไม่ได้เข้าเลยนะ
เอ้า
ถ้ามึงไม่ได้เข้าแล้วใครวะไอ้เหี้ยก็มีมึงคนเดียวไหมไอดีนั้นอ่ะกูให้มึงกูส่งแชทให้
แล้ว ทำไมมึงต้อง ทำตัวมีพิรุธด้วยวะไอ้วิกมึงทำไมไม่ตอบมันไม่คุยมันไม่ช่วยมันหาวะเวลาเขาทักไปหามึงเนี่ยตั้งหลายวันอันนี้โดนโกงตั้งแต่เมื่อไหร่อาทิตย์หนึ่งแล้วไหม
กู ครับ
ตั้งแต่วันจันทร์นั่นแปลว่าประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง
ใช่พี่
เนี่ยช่วงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไอ้เก่งมันพยายามทักหามึงวิกมึงก็ไม่ตอบมันมึงก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างติดนั่นติดนู่นติดนี่กินข้าว
พี่ใครจะไป
มึงไม่ว่างตลอดอะกูทักหามึงมึงไม่ว่างมึงไม่ว่างเลยกูโทรไปมึงก็ไม่รับสายกูอะ
ทำไมมึงต้องหนีด้วยวะทำไมมึงต้องหลบด้วยวะมึงไม่คุยกับมันดีๆวะ
ผมไม่ว่างเลยพี่ผมทำงานตลอดผมอยู่กับทุกคน
วิกมึงอย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายไอ้เหี้ยถ้ากูจับมึงได้ทีหลังเนี่ยมึงโดนหนักนะไอ้สัตว์
กูทักหามึงตลอดไอ้เหี้ยกูทักหามึงตลอดมึงไม่ว่างตลอด
วิก
กูบอกพรุ่งนี้มึงก็ไม่ตอบ
ถ้ากูจับได้เนี่ยทีหลังเนี่ยมึงโดนหนักนะไอ้สัตว์มึงอย่าทำให้มันวุ่นวายมึงเอาไปมึงบอกมึงเอาไปไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เอาไปครับพี่
เอ้าไอ้มึงไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะมึงก็อธิบายมึงอธิบายดิมึงอธิบายดิ
เอากูก็ยังว่ากูไม่ได้เข้ากูไม่ได้เล่นเกมบ่อยขนาดนั้นบักสาดกูก็บอกมึงอยู่ว่ากูอยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่ไอ้เหี้ย
แล้วเอากูถามมึงดิแล้วใครจะเข้านอกจากมึงวะก็มีกูคนเดียวกูเนี่ยที่ส่งรหัสให้มึงกูไม่ได้ส่งให้ใครกูไม่ได้โพสต์เฟซกูไม่ได้โพสไอจีเหี้ยมีมึงคนเดียวที่รู้
เอาใครจะไปรู้แม่มึงอาจขายก็ได้บักสาด
มึงก็เป็นควยอะไรไอ้เหี้ยกูส่งให้มึงไหม
ไอ้เหี้ย
เอ้ากูส่งให้มึงไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้วิกพูดอย่างนี้ได้ไงวะหลักฐานกูก็มีกูส่งให้มึงคนเดียวกูฝากมึงขายแต่มึงเป็นอย่างนี้ไงทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เป็นอย่างนี้คือเป็นเหี้ยอะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรของมึง
เดี๋ยวฟังก่อนอย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งเถียงกัน โอเคไม่เป็นไรมันไม่ยอมรับไม่เป็นไรมึง ตอบคำถามพี่หน่อยมันส่งรหัสให้มึงแล้ววันต่อมาเนี่ยมันถูกแฮ็กเลยนี่หมายความว่ายังไง
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่คือผมไม่มีเวลาเข้าไอดีให้มันเลยคือผมก็กะจะขายให้มันนั่นแหละพี่แต่ว่าเวลาว่างจริงๆแล้ววันต่อมามันก็มาบอกว่ามันโดนแฮ็กคือแบบเหี้ยอะไรของมันแล้วแบบผมก็ไม่ว่างคุยกับมันแล้วมันก็มาตามจิกผมตลอดแบบ
สรุปวิกมึงคือไม่ยอมรับเนาะมึงไม่ได้แฮ็กเนาะสรุปมึงไม่ได้แฮ็กเนาะ
ใช่
มึงแน่ใจเหรอไอ้เหี้ยมึงแน่ใจใช่ไหมโอ้โหเวน
เอาใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งเถียงกันเก่ง
เหี้ย
ปากเนี่ยนะไอ้สัตว์
กูว่ากูรู้มึงสันดานอย่างนี้นะกูไม่คบมึงหรอกไอ้ควาย
เอาใจเย็นใจเย็น
แล้วไงคนอย่างมึงไม่มีครบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยคุยกันค่อยๆคุยกันเอาอย่างนี้ไอ้เหี้ยเก่ง
มึงอะเล่นแต่ไอ้สัตว์
เหมือนมึงไงไอ้เหี้ยเหมือนมึงดีตายสัตว์ไอ้เหี้ย
เอาฟังก่อนพอ
ตาย
โอเคเก่งก็คงต้องตามนั้นน้องมันไม่มีหลักฐานอย่างนี้ID เนี้ยเนี่ยมันเชื่อมกับอะไรเนี่ยเชื่อมกับเฟซแล้วเฟซเชื่อมกับอะไรเชื่อมด้วย
เฟซครับ
Gmail ไหม
ใช่ครับผม
เมลโดนแฮ็กไปด้วยไหมหรือว่าแฮ็กเฉพาะ Facebook
ให้แต่พอ Facebook ครับ
แต่ว่าเมลยังอยู่ใช่ไหมครับน้องเก่ง
ใช่ครับ
ไอวิกมึงแชร์หน้าจอดิไหนกูขอดูเครื่องมึงดิกดแชร์ตอนนี้ครับกดแชร์ตอนนี้ครับไปที่หน้า
มึงแชร์เลยไอ้เหี้ยมึง
Facebook โอเคกด3ขีดนะครับบนขวาเลื่อนลงมาข้างล่างอ๋อนี่ไงน้องเก่งดูซิมีอันไหนที่เป็น Facebook ของน้องเก่งไหมขึ้นไปข้างบนหน่อยครับเนี่ยในหน้าจอเนี้ยมีอันไหนเป็น Facebook น้องเก่งไหม
ไม่มีพี่
อันเนี่ยมี3อันเนี่ยอันไหนมีอันไหนปะเนี่ยในเครื่องโทรศัพท์ของมันเนี่ยของไอวิกเนี่ยมันมี
ไม่มีเลยครับ
Facebook อยู่3อันที่ล็อกอินเอาไว้ไม่มีสักอันเลยใช่ไหม
ไม่มีครับพี่
โอเคไม่เป็นไรปิดหน้าจอแชร์เลยครับน้องเดี๋ยวพี่โทรหาแอดมินอาร์ตแป๊บนึงเก่งส่ง Gmail มา password ด้วยของตัวเมลอ่ะเดี๋ยวพี่ลองให้แอดมินอาร์ตดึงให้ดูครับ
ครับครับ ครับครับ
ฮัลโหลครับพี่อาร์ต
ฮัลโหลดีครับ
ครับพี่อาร์ตอย่างนี้พอดีมีน้องผู้ชายเป็นเพื่อนกัน2คนคนที่1เนี่ยเอา ID ไปฝากให้คนที่2ขายปรากฏว่าหลังจากที่เอาไปฝากขายแล้วเนี่ย ID วันต่อมาก็ถูกแฮ็กแล้วคนที่2เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเป็นเพื่อนกันครับแล้วก็อาจจะไปโดนแฮ็กที่อื่นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงครับแต่ว่าเบื้องต้นดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆว่าใครแฮ็กแต่ตอนนี้เราอยากดึง ID คืนก่อนนะครับพี่อาร์ตลองดึงได้ไหมเดี๋ยวผมส่ง Gmail ให้น้องเชื่อม Facebook กับ Gmail อ่ะพี่อาร์ต
โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองดึงให้
เดี๋ยวผมส่ง ID password ให้นะครับเป็น Gmail นะ
ครับผม
เก่งวิกเดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ยให้พี่อาร์ตเขาจัดการเรื่องดึงกู้ตัวรหัสก่อนเนาะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง
ครับ
โอเคครับแล้วก็ทีเนี้ยพี่ก็มองว่าคือเรามาระแวงกันแบบเนี้ยมันก็ไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายเก่งมึงก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนที่จะไปว่าไอ้วิกมันแฮ็กมึงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับไอ้วิกด้วยพี่มองว่าเรื่องเนี้ยสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยไอ้วิกมึงแม่งน่าสงสัยก็จริงกูเป็นกูก็ว่ามึงวิกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมึงก็ต้องเข้าใจไอ้เก่งด้วยถ้าเป็นพี่พี่ก็ว่ามึงอะไรแฮ็กแต่โอเคเถอะเอาเถอะสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักฐานมันไม่มีข้อมูลมันไม่มีมันจะไปจับมือว่ามัดมือชกแล้วไปใส่ความมึงว่ามึงแฮ็กเนี่ยมันก็ไม่ได้แต่มึงเชื่อเถอะว่าความลับไม่มีในโลกสุดท้ายเดี๋ยว
ครับ
ID เนี่ยมันจะต้องถูกขายต่อไปเดี๋ยว ID เนี่ยมันจะต้องไปสาวต่อได้ว่ารับซื้อมาจากใครแอดมินคนไหนใครเป็นคนขายต่อให้ส่งเงินจำนวนนี้เนี่ยเงินคนที่เอามาขายเนี่ยเข้าบัญชีใครมันมีข้อมูลหมดถ้ามึงเอาไปจริงๆอ่ะวิกมึงไม่มีทางรอดหรอกกูบอกเลยณตอนนี้กูว่ามึงก็ต้องขอโทษมันก่อนนะเก่งกูเข้าใจมึงนะเว้ยว่ามึงไม่อยากขอโทษมันกูเข้าใจกูก็หัวอกเดียวกันกับมึงเลยเก่งกูอยู่ข้างมึงแต่ความเป็นเพื่อนน่ะถ้าสมมุติเรื่องเนี้ยมันจบที่ไอ้วิกเนี่ยไม่ได้แฮกมึงจริงๆอ่ะแล้วเกิดว่ามันบังเอิญมึงซวยมึงอาจจะไปกดลิงก์หรือไปโดนใครแฮกคนอื่นแฮกอ่ะแล้วมึงมาว่ามันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกนะมึ มึง
ผมต้องขอโทษด้วยเหรอพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่มึงละกันกูว่าแล้วแต่มึงละกันแต่พี่แค่อยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีข้อมูลชัดเจนอ่ะเราก็ต้องว่ากันด้วยเหตุด้วยผลว่ากันด้วยหลักฐานไงให้มึงสองคนนะกลับไปคิดแต่ณตอนเนี้ยหนึ่งเราต้องดึงรหัสตัวเนี้ยคืนมาก่อนสองส่วนจะไปตามเอา ID คืนเนี่ยที่มาที่ไปเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันโอเคเนาะ
ครับครับ
แล้วพวกมึงสองคนเลิกเถียงกันไอ้เหี้ยกูรำคาญไม่ใช่แม่งเข้ามาช่วยแล้วมึงก็มาด่ากันชิบหายไปวอดอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
พี่แก๊ซครับพี่แก๊ซครับ
ครับ
ตอนนี้ดึงได้แล้วนะครับ
โอเคเก่งอย่างนี้ตอนนี้พี่อาร์ตเนี่ยแจ้งมาว่าโทษทีได้ยินเสียงกันทั้งคู่ไหมได้ยินเสียงพี่อาร์ตไหมน้องเก่งน้องวิก
ได้ยินครับ
ได้ยินใช่ไหมอย่างนั้นจะได้ง่ายเมื่อกี้เนี่ยได้แล้วใช่ไหมครับสรุปแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้แบบ
เดี๋ยว
อัปเดตความคืบหน้าหน่อยว่าได้ในขั้นตอนไหน
คือตอนนี้น่ะผมได้กู้รหัสมาแล้วก็ดึง ID คืนได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คให้ว่า IP มันอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็คนที่ไหนที่ดึงไปนะครับมันอยู่จังหวัดอะไรครับ
โอเคเนี่ยกูบอกละความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวไอสัตว์ถึงตัวเล็กแต่หำใหญ่เฮ้ยไม่ใช่ถึงตัวเล็ก
<laughs>
เดี๋ยวหลังจากเช็ค IP แล้วเนี่ยเช็คที่อยู่แล้วเนี่ยมันจะเช็คพิกัดได้ว่าไอคนที่เคย login เนี่ยใน ID เนี้ยเนี่ยมันไม่บอกเวลาหรอกว่าเช็ค login ล่าสุดแบบไหนอะไรยังไงเอ้ยหรือมีเวลาบอกว่าพี่อาร์ต
อยู่ลพบุรีครับ
อ้าวลพบุรีเหรอครับ
ใช่ครับ
จังหวัดเดียวกันกับน้องๆทั้งสองคนเลยครับทีนี้เราจะดูได้ยังไงว่ามันบอกเวลาไหมครับว่า login ล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่เวลาไหนครับ
login เมื่อ4 ชั่วโมงที่แล้วครับ
4 ชั่วโมงที่แล้วด้วย
อ้าว
ใช่ครับผม
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเช็คก่อนทีนี้ดูให้หน่อยครับว่ามัน login ที่ไหนอะครับด้วยเครื่องอะไรพี่อาร์ตแชร์หน้าจอได้ไหมครับขอดูได้ไหมครับวิกมึงอย่าหายนะน้องมึงหายกูตามมึงยันบ้านนะไอสัตว์วิกได้ยินไหมเนี่ยวิกเหรอ
อยู่ครับอยู่
ได้ครับได้ครับ
แคปส่งมาเลยครับเป็นภาพว่าอยู่ตรงไหนครับที่เช็ค IP อะครับ
นี่ครับที่อยู่มันผมส่งให้แล้วนะครับ
เก่งดูหน้าจอแชร์พี่ครับน้องเก่งเนี่ยหลังเนี่ยมีรู้จักไหม
เฮ้ยบ้านมันพี่
บ้านไหนใคร
บ้านไอ้วิกพี่
อ้าวไอสัตว์ วิก
บ้านมันเลยพี่บ้านมันเลย
วิกฮัลโหล
ครับ
ไอสัตว์มึงเพิ่งเข้า ID เขาเมื่อกี้นี้เมื่อ4 ชั่วโมงที่แล้วมึงบอกมึงไม่เคยเข้าควยตอแหล
ผม
เหี้ยอะไรมึงแฮกเขาไอ้ควายแล้วมาตอแหลแถไอสัตว์นี่ไม่มีหลักฐานเนี่ยพี่อาร์ตเขาไม่มาช่วยเนี่ยไม่ได้ข้อมูลมาเนี่ยแฮก Facebook คืนไม่ได้เนี่ย IP ไม่รู้เนี่ยมึงก็จะไม่ยอมรับเลยควายหน้าด้านกูถามมึงว่ามึงแฮกเขาหรือเปล่า 3-4 รอบได้มั้งอาจจะเกินด้วยซ้ำไอสัตว์มึงก็ยังมาปากแข็งโอ้กูเหลืออดกับมึงจริงเลยกูไม่เคยเจอคนแบบมึงจริงบิ๊กไอสัตว์แล้ว ID นี้มึงขายหรือยัง
มึงอธิบายดิมึงอธิบายดิมึงอะไรมึงอธิบายเลย
พอก่อนเก่งเงียบก่อน
จะเบาแล้วไอ้เหี้ยกู
เอาเข้าใจความรู้สึกครับพี่เข้าใจความรู้สึกครับว่าเก่งกำลังโกรธกำลังโมโหกำลังเกลียดมันพี่เข้าใจแล้ว ID อยู่ไหนตอนนี้
อยู่กับผมเนี่ยครับ
แล้วเมื่อกี้มึงเปิดหน้าจอแชร์ทำไมไม่มี Facebook มันวะเก่งดูดีหรือยังไม่มีใช่ป่ะ
ครับ
ตอนเครื่องสำรองครับมีโทรศัพท์2เครื่อง
มีอีกเครื่องนึงโหควยเอ้ยกูอยากตบมึงจริงเลยวิกมึงส้นตีนมากอ่ะมึงทุเรศมากมึงคนที่แบบเชี่ยมากอ่ะมึงเพื่อนกันอ่ะมึงคบกันมากี่ปีแล้วมึงคบกันมากี่ปีละ
3 ปีแล้วพี่เสียใจอ่ะไอ้เหี้ยผมพูดตรงเลย
โอ้ยมึงอยู่กันมา3 ปีมึงอยู่กันมา3 ปีมึงอยู่ด้วยกันเล่นกันมามึงคิดอะไรของมึงมึงโลภอยากได้ของคนอื่นเขาอ่ะไอ้ควายพี่อาร์ตครับพี่อาร์ตตอนนี้คือเราแฮกมาได้แล้วใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับถึงขั้นตอน
ใช่ครับผมแฮกมาได้แล้วครับเดี๋ยวผมส่งรหัสให้พี่แก๊ส
อันนี้กำลังแก้ไขหรือว่ายังไงครับ
ตอนนี้เดี๋ยวรอผมเช็คแล้วก็ตั้งเของฉันเปลี่ยนข้อมูลให้เสร็จก่อนนะครับ
โอเคครับอย่างนั้นรบกวนฝากเปลี่ยนเลยก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือไอ้คนเพื่อนมันนะฮะสรุปเพื่อนมันแฮกพี่อาร์ตได้ยินเสียงที่คุยอยู่ใช่ไหมครับ
ได้ยินครับผมได้ยินครับ
สรุปทำไปทำมามันแฮกกันนะพี่โอ้โหโคตรเหี้ยเลยโอ้ขอบคุณพี่อาร์ตมากนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวรบกวนงั้นรบกวนแก้ข้อมูลให้เลยนะครับแล้วก็จะได้ส่ง
ครับผมยินดีครับ
ID ให้น้องคืน
ใส่เป็นเมลผมเลยนะครับ
ได้เอาเมลพี่อาร์ตไปก่อน
เดี๋ยวผมสมัครให้เลย
ครับได้เลยสบายใจน้องเก่งอย่างนี้เดี๋ยวพี่แก๊ซให้พี่อาร์ตเขาจัดการเรื่อง ID ให้เนาะ
ครับขอบคุณมากนะพี่
ยังดีนะเนี่ยเพราะว่าลิงก์เนี่ยเวลาที่อย่างนี้ให้ข้อมูลน้องๆทุกคนอันนี้พี่แก๊ซอัดคลิปอยู่ให้ข้อมูลน้องๆทุกคนคือระบบของ Facebook เนี่ยปกติแล้วเวลาที่มันมีการเปลี่ยนอีเมลนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนไปที่อีเมลตัวเก่าที่ถูกเตะออกมาว่า Facebook เนี่ยมีการเปลี่ยนอีเมลคุณยินยอมที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงนี้ไหมถ้าเรากดลิงก์ที่ Facebook มาส่งมายังอีเมลเก่าให้เนี่ยเราสามารถดึงกู้ Facebook คืนได้แต่ไม่ใช่ทุกกรณีนะมันมีระยะเวลากี่วันนะครับพี่อาร์ต7 วันปะเท่าที่ผมเข้าใจ
ใช่ครับประมาณแต่ตอนนี้นะ Facebook มันปรับใหม่มันมีโอกาสโดนดึงได้แบบมันมีความเสี่ยงเยอะอะครับ
วิกกูจะเอายังไงกับมึงดีวิกมึงจะอยู่ในสังคมนี้ยังไงวะมึงเป็นคนแบบเนี้ยนี่มึงเล่นแม่งแถจนวินาทีสุดท้ายอ่ะ
เสร็จแล้วครับผมให้ผมส่งไปทางแชทพี่แก๊ซเลยใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับพี่อาร์ตครับส่งมาได้ในแชทเลยครับเดี๋ยวแก๊สส่งต่อให้น้องครับ
โอเคครับผมส่งไปแล้วนะครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยพี่อาร์ต
เช็คเลยครับ ครับผม
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดรวดเร็วทันใจง่ายดายประหนึ่งดีดนิ้วขอบคุณมากครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงมีอะไรจะพูดไหม
ไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ยมันคำพูดมึงมันเชื่ออะไรไม่ได้อ่ะวิกทุเรศมึงทุเรศมากกูบอกเลยวิกเปิดกล้องดิ
กล้องผมเสียครับ
วิกอย่างนี้คือกูไม่สามารถให้อภัยมึงได้อ่ะวิกมึงมันทุเรศอ่ะเอาตรงๆเลยมันทุเรศมากถ้ามึงไม่เปิดหน้ากูจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความ
พี่อย่าเลยพี่
มึงเปิดหน้าครับน้องนี่ไม่ได้ขู่นะครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
กูขอดูหน่อยความบริสุทธิ์ใจมึงอ่ะร้องไห้ทำควยอะไรอ่ะ
ผมสำนึกจริงๆพี่
ไอ้สัตว์แล้วถ้าเกิดว่าโอ้โหไอ้เหี้ยมึงคือกูคาใจไว้น้องตรงที่ว่ามึงอ่ะไม่รับสารภาพอ่ะกูถามมึงหลายรอบมากมึงไม่ยอมตอบกูบอกให้มึงกูถามมึงว่ามึงแฮกหรือเปล่ามึงบอกไม่แฮกไม่แฮกจนวินาทีสุดท้ายเนี่ยแล้วก็มาร้องไห้ตีหน้าเศร้าไอ้ควายมันน่าสงสารไหมอ่ะถ้ามึงจะโทษใครมึงโทษตัวเองนะที่มึงทำแบบนี้มึงคิดสั้นๆมึงคิดว่ามึงเอาไอดีเข้าไปมึงมีความสุขบนความทุกข์คนอื่นเขามึงโกงเข้าไปมึงได้เงินมึงเอาไปขายมึงได้เงินมึงมีความสุขในขณะที่ไอ้เหี้ยเก่งอ่ะมีความทุกข์สิ่งที่มึงทำอยู่มันผิดมึงรู้ตัวไหมเนี่ยน้อง
หน้า
รู้ครับผมสำนึกจริงๆแล้วครับพี่ผมจะไม่
นี่อยู่กับใครที่บ้านครับอยู่กับใครที่บ้าน
ตอนนี้อยู่กับพ่อครับ
ขอคุยกับพ่อหน่อยครับ
คุยเลยก็ได้ครับไม่ต้องเอาเบอร์พ่อหรอกครับเดี๋ยวผมไปหา
คืออย่างนี้วิกคือมึงอ่ะยังเด็กวิกมันต้องมีคนผู้ใหญ่ที่รับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นมึงจะหลบหนีความจริงไม่ได้ณตอนนี้มึงต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงมึงต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือผลของกรรมที่มึงทำขึ้นมานี่คือผลกับสิ่งที่มึงทำพี่ขอคุยกับพ่อครับเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อ
ครับครับครับพ่อมีพี่จะคุยด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับนี่ใคร
ครับคุณพ่อผมชื่อแก๊สนะครับพอดีมาคุยเรื่องที่น้องนะครับไปโกงรหัสเกม Free Fire ครับมูลค่าประมาณ 2-3 พันบาทที่น้องกำลังจะเอาไปขายครับมันเป็นมูลค่าอย่างหนึ่งทรัพย์สินทางออนไลน์ครับเหมือนน้องขโมยของตามห้างเหมือนน้องขโมยของเช่นทองกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรที่มันมีมูลค่าในโลกจริงนี่นะครับถ้าเกิดคุณพ่องงนะครับคืออันนี้ผมไม่ได้อยากจะเอาเรื่องนะครับทุกอย่างมันจบลงแล้วและผมก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยแล้วครับคุณพ่อ ผมมาเป็นห่วงว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะไปทำแบบนี้อีกผมเลยอยากให้ที่บ้านเนี่ยรับรู้กับเหตุการณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยการที่มีผู้ใหญ่ได้รับรู้กับพฤติกรรมของลูกหรือว่าพฤติกรรมกับเด็กที่เราดูแลอยู่อะครับมันก็จะเป็นผลดีที่ทำให้เราได้ดูแลเขาต่อไปถูกต้องว่าจะจัดการยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับแค่อยากให้รับทราบ
แล้วลูกผมไปโกงตอนไหนครับคุณมีหลักฐานหรือเปล่า
อย่างนี้ครับคุณพ่อพอดีเรียบร้อยหมดแล้วครับเมื่อสักครู่นี้คุยกันหมดทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับพ่อเมื่อกี้เนี่ยครับน้องก็ยอมรับแล้วว่าน้องโกงครับคุณพ่ออันนี้ผมไม่ได้เอาเรื่องนะคุณพ่อคุณพ่อไม่ต้องตกใจเนาะไม่มีอะไรครับแค่อยากให้คุณพ่อเนี่ยดูแลเขาหน่อยอย่าให้เขาเนี่ยไปโกงแบบนี้อีกเพราะผมเป็นห่วงอนาคตเขา14 ปีอะเด็กมากถ้าเขายังไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันผิดเนี่ยครับหรือว่ามันถูกเนี่ยฮะแล้วเขายังทำต่อไปในอนาคตเขาอาจจะโกงใหญ่ขึ้นขโมยใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นคดีความเป็นเรื่องเป็นราววันหนึ่งเขาอาจจะติดคุกก็ได้ครับอันนี้ผมเป็นห่วงจากใจครับ
โอเคครับลูกโกงจริงๆผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับคุณพ่อผมเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างมันจบแล้วครับเราได้ของคืนแล้วน้องก็รับสารภาพแล้วครับครับเราแค่เป็นห่วงในอนาคตว่าเขาจะทำอย่างอื่นแบบนี้กับใครอีกอย่างน้อยมีพ่อมีผู้ปกครองคอยดูแลคอยใกล้ชิดอย่างเงี้ยก็สบายใจขึ้นครับยังไงขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับยังไงฝากดูแลกันครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเก่งอยู่เปล่า
ยังอยู่ครับ
เราทำได้แค่นี้ว่ะเก่งเราทำได้แค่นี้เราก็ได้ของคืนแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เชิงเป็นคดีความใหญ่โตอะไรมากมายเพียรมองว่าทั้งคู่ได้รับบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยเก่งจะได้ระวังมากขึ้นไอตัวไอวิกเองเนี่ยก็ได้บทเรียนจากการทำผิดพลาดในครั้งนี้พี่ว่าเท่านี้มันเพียงพอต่อการกระทำของมันแล้วเนาะโอเคครับพี่อยากให้น้องเก่งปล่อยวางเรื่องนี้ส่วนเราจะคบหากันหรือเปล่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเราแล้วแต่เก่งทั้งสองฝ่ายสะดวกพี่ก็ตัดสินใจให้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นพี่เนาะพี่รู้สึกว่าคนอย่างนี้ก็แอบไม่น่าคบนะครับ
ครับพี่
โอเคขอบคุณมากอันนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยพี่อัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะเดี๋ยวพี่จะขอเอาลง YouTube นะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปเนาะยังไงฝากน้องเก่งก็ระมัดระวังตัวเองบนโลกออนไลน์ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับโอ้โหเครียดมากซีเรียสมากเป็นไม่กี่คลิปที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดใจมากเป็นไม่กี่คลิปปกติแล้วเนี่ยพี่จะเป็นคนเฮฮาตลกสนุกสนานครับแต่นี่เป็นไม่กี่คลิปที่เรารู้สึกว่าเราโอ้โหรู้สึกอึดอัดขณะที่ถ่ายคลิปนี้เพราะมันมีหลายอย่างในที่มันเกิดขึ้นนะครับเรานั่งถ่ายกันตรงนี้เนี่ยประมาณ2เกือบ3ชั่วโมงครับทุกคนอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็ฝากเตือนภัยกันระมัดระวังภัยบนโลกออนไลน์มีเยอะแยะมากมายใกล้ตัวเราวันหนึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ถูกโกงถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากแชร์ให้กับใครต่อใครเพื่อป้องกันภัยบนโลกออนไลน์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณน้องเก่งมากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
โอ้โหไอ้เฮียบิ๊กแม่งสุดยอดเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่อยากด่ามันเยอะนะแต่สุดจะทนจริงๆอ่ะวางแล้วไอ้เฮีย
ชิคแนลโยสวัสดับปุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊บดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊ซทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 2 2 2 2 แล้วเจอกันนะครับ